อันนี้เดินออกมาหน้าหาดนะคะ มันที่อื่นน่ะ ขับรถไปสองชั่วโมงอ่ะมัน มันเห็นแสงใต้อยู่ค่ะ แต่ว่าแถวบ้านเรามันเป็นในเมืองไง มันไม่เห็น ดูดิรถเต็มเลย ดูรถเต็มเลย แล้วก็แสงเต็มเลย แต่ว่า มีเพื่อน มีเพื่อนส่งเมสเสจให้อยู่ว่า เขาเขาห่างไปสองชั่วโมงอ่ะ เออเออ ขับรถไปสองชั่วโมงอ่ะ ขับรถไปสองชั่วโมง เขาเห็นแสงอ่ะ สีชมพูสวยมากเลยอ่ะ ดูอันนี้ มันแสงมันเยอะไง มัน มันมองไม่เห็นอ่ะ แถวบ้านเรา แถวบ้านเราแสงมันเต็มเลย มันมองไม่เห็น ดู เออ แต่ว่าห่าง โอ้เสียดาย แฟนเพิ่งรู้ไง แฟนบอกว่า ถ้ารู้ก่อนหน้านี้ แฟนจะพาไปแคมปิ้งอยู่ ห่างออกไป ห่างออกไปสอง สองชั่วโมงอะเห็นแน่นอน แฟนบอกว่า เพิ่งรู้ว่าเพื่อนส่งให้มา เพื่อนส่งมาว่า เออ คืนนี้มี มี Southern Light นะ แฟนบอกว่า โอ้ยทำไมบอกก่อนหน้านี้ อันนี้เป็นรอยขุดอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดินไปดูก่อนนะคะ ขออนุญาต มีเด็กน้อยมา เพราะว่ามันเป็น เออรอยเท้าหามาค่ะ อุ้ยหน้าตรงนู้นน่าจะเป็นแสงอ่ะ แสงสีชมพูมันสวยมากอ่ะ โอ้ my god ดูดูแบบนี้มันเป็นลางๆนะคะ เป็นลางๆแสงสีสีชมพูนะ ดูมันเป็นลางๆแสงสีชมพูนะ เอ้ย ดูดิ มันฮะ แต่ทางใต้อะแท็กซี่อะเราเคยไปมาแล้ว แต่ว่า ไปช่วงที่ว่ามันไม่มีปรากฏการณ์ไงคะ มันเพิ่งจะมีปรากฏการณ์ที่เห็นเด่นชัดแสงแสงใต้อะ Southern Light มันเพิ่งจะมีเห็นชัดๆอะปีที่แล้วนี่เอง ปีที่แล้ว แล้วก็มาปีนี้อีก นี่นี่แหละค่ะหน้าหาดตอนกลางคืน นี่หน้าหาดตอนกลางคืน ก็มีคนมาเดิน วันนี้มันไม่หนาวมากค่ะ มันไม่หนาว ดู ดูรถเข้ามานี่ ร้านอาหารนี้ ไม่เคยไป เคยไปตอนเพื่อนแต่งงาน แต่ว่าก็ไม่เคยไปนั่งนะคะ ไม่เข้าใจแฟนว่าทำไมไม่พาไปนั่งเหมือนกัน แต่พาไปนู่นนะ พาไปนั่งอยู่ตั้งไกล โอ้ my god เสียดายมากเลยอ่ะ แต่ว่าดูลางๆมันเหมือนเป็นแสงสีชมพูอยู่นะ เพื่อนส่งมาให้เป็นสีชมพูสวยมาก ในรถเขาจอด เข้ามา เผื่อเขาเห็นไงแต่มันไม่เห็นหรอก ในเมือง ทางนู้นน่ะเหมือนเป็นสีชมพูอยู่ ทางทางใน ต้องขับไปทางทางนู้น เห็นสีชมพูอยู่ค่ะ นี่แหละค่ะตอนกลางคืนแต่ว่ากล้องเรามันดีนะมันก็เลยเป็นสีนี้ ดู กล้องเรามันดีมันก็เลยเป็นสีนี้ค่ะแต่ที่จริงมันมืดกว่านี้อีก ดู นี่แหละค่ะตอนกลางคืนบรรยากาศ หน้าหาดแถวบ้านเรา กล้องเรามันดีนะ <laughs> กล้องยี่ห้อนี้มือถือยี่ห้อนี้มันดี ตอนกลางคืนเขาจะอันนี้เขาจะปรับ แสงของเขาเอง เสียดายแฟนก็บอกว่าเสียดายอยู่ถ้า ถ้ารู้ก่อนหน้านั้นก็จะพาไปแคมปิ้งอยู่ค่ะ นี่ก็สวยเนาะ บรรยากาศตอนกลางคืน มันไม่หนาวมากคืนนี้ แฟนเขาดู เข้าไป เออ เสียดาย เสียดายเสียดาย